จบไปแล้วหยกสี่ก้อนเขียวๆที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน หยวนตีเป็นเงินไทยเท่านี้ทั้งหมดเลยเนาะก้อนนี้จะมีรอยร้าวเส้นสนิมหยกเยอะราคาจะไม่สูงเท่าสองก้อนนี้นี่ สองก้อนนี้ก็คือก้อนเดียวกันห้า สี่ สาม สอง หนึ่งข่าวมาแล้วเห็นไหมรอยแตกรอยร้าวเราจะเห็นได้ด้วยตาอย่างชัดเจนเลยแล้วก็มีรอยแตกรอยร้าวที่น้อยสามารถทำชิ้นงานได้หลายชิ้นงานพี่ๆคิดว่าผมจะนำไปทำอะไรดี แกะสลักพระไหมเม็ดประคำหรือเปล่าหรือทำอะไรดีคอมเมนต์มาได้เลยครับปุ๊บจบแล้วนะครับโอเคนี่คือการซื้อขายจริงๆไม่ใช่ราคาคอนเทนต์บอกว่าเป็นห้าล้านหยวนสิบล้านหยวนไม่ใช่นะครับเสียเสีย โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศจีนแต่ว่าเป็นตลาดหยกพม่า ซูมออกไปข้างหน้าเลยครับเห็นไหมคนเดินซื้อหยกกันขายหยกกันอยู่ตรงนั้นเลยโอเคครับกล้องกลับมาได้เลยฮะโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยหาหยกสวยให้พี่น้องชาวไทยคอมเมนต์มาเลยครับว่าจะทำอะไรดีนะฮะ โอเควันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเดี๋ยวต้องบินกลับไทยไปไลฟ์สดแล้ว <laughs>